จุดนี้จะเป็นการเปิดลมนะคะ เปิดลมคลายกล้ามเนื้อก่อนนะคะ เป็นหยังคือต้องเปิดลม ต้องเปิดค่ะ เพราะว่าบ่เปิดบ่ได้นะคะ ทุกคนต้องเปิดคือกันหมดนะคะเนาะ บ่ว่าสินวดฝั่งเดียวก็เปิดคือเก่าค่ะ เปิดให้เส้นเลือดแล้ว อ่า มันจะเดินนะคะพี่น้องค่ะ
เป็นจั่งใด
เป็นไงมั่งคะ
เป็นจั่งใดโล่งบ่
อืม
อ่า ถ้าเปิดแล้วนะคะ ให้กดข้างเดียวแบบนี้ เอามา อุ้งมือสองข้าง ใส่ไปเลย ปึ๊บ นะคะ เออ ใช่ค่ะ กดลงไป แขนตรง ลงไปปึ๊บ พอประมาณยกขึ้น แล้วก็ถอยลงไป จึ๊บ อ่า จึ๊บ อ่า อ่า แบบนี้ จึ๊บ ไปเอาทางพุ่น ลักแล้วก็คือต้องอวยไปฝั่งพุ่นเลยนะ ถ้าอวยไปฝั่งพุ่นแล้วฝั่งนี้มันสิเป็นฝั่งขึ้น เราต้องเอาฝั่งพุ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ นะคะ เบิ่งว่าข้าง เอ่อ ข้างซ้ายเราน่ะ ขึ้นก่อนเลย ข้างนั้นอาจจะเป็น
ข้างซ้ายขึ้นก่อน
ใช่ ลงไปเลย จึ๊บ เออ เออ ทุกอย่างสามเมิด มันก็ ก็มันก็อยู่ที่เวลานำล่ะ
เออ
ถ้าเวลาสั้น
เวลาอั่นเราไปเฮ็ดจั่งซี้เขามีนาฬิกาให้เราเบิ่งบ่
นั่นไง
นาฬิกาแขวนนั่นน่ะ
มีทุก บ่นาฬิกาแขวนนะคะ ส่วนมากจะเป็นนาฬิกาตั้ง ถ้าหนึ่งชั่วโมงเราก็เฮ็ดช้าช้าก็จริง แต่ว่าเราเฮ็ดโดน เวลาเราจิ้มโดน เราก็เอาแค่รอบหนึ่งก็ได้ อันนี้มันเป็น มันเป็นการผ่อนคลายที่เรา ที่เรากด อ่า เปิดลมเมื่อสักครู่เนี่ย เออ นั่นแหละ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็พับขาบัดนี้ กดลงไปให้สุด ฮอดฝ่าเท้าเลย กดลงไปให้สุดนะคะ เออ นั่นแหละ แล้วก็พับขาลงมาเป็นเลขสี่ จึ๊บ
ให้พับขา
พับ ไม่ไม่
ฮะพับขาเออเออเออ
คือตัวเองอ่ะ ไม่ไม่ ถอยลงไปนิดนึง
เออ
ให้เธออยู่ระหว่างนี้
โอ้อยู่ระเราอยู่ระหว่างนี้
ใช่ เออ
ให้พับขาเป็นจั่งซี้
นั่นแหละนะ เออ แล้วก็กดลงไป
เออ
นะคะ
สองนิ้วสองข้าง
ใช่ เอาใส่มือเดียวก็ได้
เจ็บ
เพราะว่าช่วงนี้เจ็บ
บ่บ่เบาๆ
เจ็บมากๆเลย
เจ๊ๆๆเบาๆเบาๆ
เบาๆเออคือกดช้าๆ
ผมมือเหรอ
เออ
บ่
นั่นแหละ กดลงไป
มา
ช่วงนี้มันสิเป็นการไล่เส้นต้นขานะคะ
เอาเบาๆเบา
ด้านในเด้อ ต้นขาด้านใน
ๆอืม อืมมัน
ใช่ กดคลาย
บ่
ค่อยๆกดนะคะ แล้วก็เน้นนะ หน่วง เน้นนิ่ง
มันหุ่นฟางหุ่นคนอยู่
หน่วงก็คือหน่วง ค่อยๆกดลงไปคือหน่วง
ค่อย
เน้นนะนะ เน้นน่ะก็คือหม้องนั้นจุดนั้นบ่ให้มันเคลื่อน นิ่งก็สุดเลยบัดนี้ดิ่งลงไปเลยนะคะ เออ แล้วก็ค่อยค่อยลงไปบัดนี้ ค่อยค่อยลงไป ขึ้นมาสุดแล้วก็ค่อยค่อยลงไป คุณนายเสาเลาสิชอบรัดเส้น รัดหัวรัดหางมันก็เลยจำบ่ได้
อืม เออบัดนี้เห็นคุณเสาก็เลยว่าไปหาอาจารย์เจ้าของ
หมอเรา
เฮาหั่นมันเฮ็ดได้ทุกแบบเฮาบ่ได้นั่นดอกนะคุณเสาว่าเฮาเฮาผิดไปเลย
หมอ
มันก็ใช่ แต่ว่า
อืม
ถ้าบอกว่าอนาคตมันเฮ็ดจั่งใดก็ได้ คือของหมายถึงคนที่เป็นแล้วนะ
อืม อืมแม่น
แต่ว่าเฮ็ดให้ถูกสุดถูกหลัก แล้วแต่เธอสิเอา
แม่มีศาสตร์สอน
วิธีใดเข้ามาใช้นั่นเท่านั้นน่ะ
อืม
แม่มีศาสตร์สอน
อันนี้ มันเรียนแกก็มีหลายวิธี
อันนั้นก็เป็นการเสริมได้หมด ถ้าบอกว่าบ่ได้บ่แม่นนะ
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
อ่าลงไปพู้น
อาจารย์มา
บัดนี้ลงไป เออ นั่นแหละ กดลงไปเลย ตรงนี้จะสุดสุดเลย เออ ยกดากขึ้นกดลงไป ผู้ใดมักหนักก็อยู่หั้นล่ะ อยู่ตรงอุ้งมือนั่นล่ะ อืม ไปเลย ลงไปให้สุดแล้วก็นิ้วมือสองข้างก็ไล่ขึ้นมาเส้นนั้น เส้นที่กดอยู่นั่นน่ะ เอาละ เอาอย่าหัน
หึ
โอเค ถูกแล้วนะคะ
นี่นะ
พยายามอย่าให้ อย่าให้ยู้มาแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เอาลงไป ชึบ คัน เอ่อ เฮ็ดให้มันได้อยู่ระดับนี้ คันยู้จั่งซี้มันสิเจ็บเนื้อเพราะว่าเท่ากับว่าหนีบเนื้อเข้าหากันนะ
อืม อืม
มันสิเจ็บนะคะ เออ นั่นล่ะ อืม ค่อยค่อยเออ พยายามอย่าสะให้ อย่าสะ อย่าสะยู้เนื้อเข้าหากัน เจ็บมากนะ
อืม
นี่นี่มันจะเป็นการยู้เนื้อเข้าหากัน เอ่อ กดนิ้วโป้งทับกันก็ได้ มันจั่งสิบ่เจ็บ นั่นล่ะ อ่ะ กดลงไป คือแรกแรกก็สิเฮ็ดบ่ คันเฮ็ดบ่ถนัดให้เฮ็ดจั่งซี้ มันจั่งบ่เจ็บเนื้อเพิ่น บางคนเพิ่นสิเว้าเลยเดะ โอ๊ย มันเจ็บเนื้อค่ะ
อืม
นี่นะ แต่
อืม
กรณีหนึ่งของเราห้ามออกจากนี้ ห้ามออกจากเส้นนี้
อืม
ห้ามออกจากข้างขานี่
ออกจากกระดูก
แม่น ไล่กระดูกขึ้นไปเลย
อืม
นะคะ ตัวเราน่ะพยายามเคลื่อนให้มันได้ระดับนำ เออ ให้มันได้แบบถนัด
จังบ่นั่น
อะฮะ
อืม
แม่น จ้ะ เลาสิร้องเองดอกคันมันถูก นั่นล่ะ แล้วมันสิถูกมากมากเลย เออ พยายามอย่าให้เนื้ออันนั้นกัน หนีบลงไปนิ้วโป้งสอง ก็เน้นลงนี่ เออ เฮ็ดแบบนั้นล่ะ มันจั่งถึง ถูก นั่นละ
ว่าไปครับ
เอาไปบัดนี้
เออพ่อพ่อพ่อหั่น
ขาเข่าก็กดครึ่งครึ่งครึ่งบ่ต้องขวามนะคะนี่ข้างในพุ่นน่ะ เออตรงนี้มันกดบ่ได้ดอกนั่นล่ะ แล้วคอยไล่เข้าไปข้างเส้นข้างขานี่ล่ะ ทุกที่เส้นข้างขาหมดเลย เออ ชึบกดเข้าไป ไล่ขึ้นไปเลย ข้างกระดูกเลยไล่ขึ้นไปบ่เจ็บดอกว่าแต่อย่าให้ถึกกระดูก แล้วลูกค้าก็จะติด ถ้าติดกระดูกมือใดนะแล้วก็ทัน
คอมเพลน
หนีบเข้าหากันมือใดเจ็บ
เด้
โดนเลยค่ะเจ็บเนื้อ ไอ้นั่นแหละพยายาม อย่าให้มันหนีบเนื้อ โอเค กดขึ้นไปเรื่อยๆ ชึบ อ่ากดเข้าไป นั่นแหละเออ
ถือว่า นี่เนาะแล้วคนบางมาเลยนี่
มันถืออยู่แล้วคันข้างขาคันข้างกระดูกมันถืออยู่แล้วอืม
เด้
จะเสียง
ได้เลยได้แน่นเสร็จแล้วล่ะ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ลงมาไล่เส้นนี้บัดนี้นั่นละเออ
เส้นเส้นใหญ่
เส้นที่สองอ่าเส้นที่สองเลยล่ะทีนี้เอาตกลงไปเลย เห็นบ่อันกล้ามเนื้อใหญ่ๆเออนั่นนี่นี่อันนี้นี่ไตอันเนี้ยไตอันแข็งๆเนี่ยอ่ากดลงไป
เส้นแข็งแข็ง
นั่นละ กดลงไปเลยอย่าให้มันออกจากหันเออแล้วก็ไล่ลงมาบัดนี้ จะเป็นจะเป็นเส้นที่สอง เส้นที่สามเขาใส่ฝาพระบาทเลย อ่า เน้นๆไปเลย บ่ต้องให้มันหย่อนตึงใช่มันสิได้ระดับโยก
อืม
เอาอย่าเอาเล็บลง
เล็บยาวเล็บยาว อันนี้ตัดเล็บ
อันนี้ก็แล้วแต่สิเว้ากันเด้อนะ
<laughs>
ต้องว่าหมอเอาแต่อันนี้ก็เก็บแม่นบ่
อันเอาเอาช่วงพยายามเอาช่วงนี้ก็ได้นะ
เออเอาจั่งซี้
นะเพราะว่าเพราะว่าอยู่ข้างช่วงนี้มัน มันสามารถหลบเลี่ยงกันได้ ก็พลิกแพลงเอาคันถือคอมเพลนแล้ว
อืม
นะ อ้าวบัดนี้เออจักไป สามเส้นนั้นไล่ไล่เข้าไป นอกในกลางนอกในกลางบ่ว่าสิเป็นข้างในก็สามข้างนอกก็สาม
ไปบีบจักซักลงจั่งซี้มันสิเจ็บเดะ
เล็บยาวเล็บยาวอันนี้ตัดอยู่หัวโปก
อืม
อย่าให้มันถูกเล็บอย่าให้มันมันถูกถ้ามันถ้ามันถูกเนื้อลงมันไป
ใช่ ใช่ พยายามหลบเลี่ยงเอา เออ อันนั้น พยายามให้มันตึง
ให้มันตึง
ดากยกให้มันได้ระดับ อ่า มันสิผ่อนตัวเองไปบักหลาย
อืมมันสิบ่ปวดแขน
มันจะไม่ปวดตรงนี้
อืม
ไม่งั้นจะปวดตรงนี้ เพราะน้ำหนักมันสิมาอยู่นี่
อืม
มันสิค้าง มัน มันบ่ปล่อยออกเต็มที่ เราต้องปล่อยออกให้เต็มที่
บ่ทันแล้วหมอนวดสิตาย
ใช่
อืม
ถูกต้อง
สิตาย
เอาไล่ลงมา ไล่ลงมา แล้วก็ไล่ลงมา แล้วก็
หมด
พับขาเข้าไป
หมดแรงก่อน
แค่บ่สินั่นติเนาะมันบ่แม่นว่าบ่ใช้แรงนี่พ่อใหญ่น้อย
อ่า ใช่ ใช้แรง
แต่ละคนมันใช้แรงแรงบัดนี้ผู้หนาติเออ
ใส่แรงใส่สมองค่ะ
ใช้สมองพร้อมเดะบ่แม่นว่าสิอั่น
อ่า
มีแต่นวดเดะ
เก่งแน่เก่งแน่เก่งแน่
จะเอา พับ เธอก็ยกขาเธอขึ้น บัดนี้พับขาเราเข้าไป เธอยกขาขึ้นเลย เออ ยก นั่นล่ะ ให้ลากแบบนี้
อืม
เออ นั่นล่ะ อ่ะ โยกเยกค่ะ
โยกเยกโยกเยกเลย
คือกดฝั่งนู้น
อ๋อโยกเยก
ไม่ไม่ไม่เออ
อือ
ข้างล่าง โยกเยกขึ้นค่ะ
อือ
ใช่ โยกเยกขึ้นเลย อ่ะ หนึ่ง ไปเลย สอง นั่นแหละ อืม
มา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 
นั่นละ เออ นี่เป็นท่าที่หนึ่งละ เริ่มช่วงนี้จะนับท่าที่หนึ่งไปเลย หนึ่ง
มามา
ทุกอย่างมันจะมีอยู่สามท่าเบิดนะคะ
ได้บ่
เออ อืม อ่า ลงมาบัดนี้ มาเลย ชึบ เอามือนั้นมาพร้อม โยกเยกนี่เป็นท่าที่หนึ่ง อ่า กดเข้ามาหอดขาเข้าปุ๊บ มาพี่เลยมือ ปึ๊บ เฮาสิเน้นขาที่มันพับ เราจะเน้นขาพับ เพราะว่าเราต้องใช้ขา ขาพับ เอาเลย ขึ้นไป เออ ชึบ เอาไปเลย ชึบ เอาบัดนี้ผีเสื้อสมุทรลงไปบัดนี้ ประกบคู่ อ่า จ้า นี่เป็นท่าที่สาม อ่ะ ชึบ อันละแบบนี้เลย มันจั่งสิบ่เจ็บ น้ำหนักเฮาได้ไล่ระดับลงไป บ่ต้องกัก คันแขนตึง แขนตรงมันสิ น้ำหนักสิลงข้างล่างหมด มันก็จะเป็นการดีสำหรับตัวเอง แล้วก็จะไม่ปวดตรงนี้ด้วย โอเค บัดนี้ก็เอาขาออก เราก็ไล่ลง เราก็ไปฝั่งพุ่นบัดนี้ เพราะว่า <coughs> ขานั้นสิเป็นขาขึ้น อันนี้แค่คลายข้างใน เมื่อสักครู่ที่ยืนคือคลายข้างนอกเลย
ติ
ใช่อันนี้คือคลายเส้นใน
อ๋อ
มันจะเป็นบาลานซ์แบบนี้ อ่ะ
อืม
เอาออกมาบัดนี้ออกมา ออกมาเลย ใช่ อ่ะ ไปฝั่งนู้นเลยทีนี้ คลายลงเหมือนเดิม คลายลงเหมือนตอนแรก ไม่จับฝั่งคุณมือหนึ่ง
อืม
อ่า มือนี้จับกดคลายลงไป เออ แขนตรงนะคะ ให้มันอยู่นี้ อืม นี่แหละ
อืม
นั่นแหละ ตัวเองถอยลงไปนิดนึง ให้มันได้ระดับ เออ แขนตรง อ่า ฝั่งนั้นแค่ชู้ซื่อๆบ่ต้องกด เอาลง เน้นฝั่งปีอ่า ลงไป
ได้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 ถูกแล้ว
ทำให้เหมือน ทำให้เหมือนขาแรกเมื่อกี้ เหมือนกันเลย ท่าใดท่านั้นแบบใดแบบนั้น เหมือนกันเป๊ะ อ่า ก็ลงไปเลย ไปเลยฮอดพุ่นราคาเขาพุ่นละ ไล่สามเทื่อขึ้นลงขึ้นลงสามรอบใช่ไหม อ่า อันนี้ถึงสมมุติถึงสามแล้วไล่ลงไป ก็มันนานมาก เออ ช้าๆ เออ ก็ลงไป ก็ต้องขยับแบบนั้นนะ ที่ลงไปเลย เออ จึ๊บ จึ๊บ แน่นๆเลย เน้นๆไปเลย อ่า ดากโยก เออ นั่นล่ะ กดฝ่าเท้าให้เรียบร้อยนะ เออ กดฝ่าเท้าคือเอาอุ้งมือเฮาอะ เอาอุ้งมือเฮากดฝ่าเท้าอะ ในช่วงฝ่าเท้าอะ เพราะว่าหรือเฮาสิเฮ็ดแบบอีกวิธีหนึ่ง เอาพับเข้ามาบัดนี้ พับเข้ามาปึ๊บ พับ พับช่วงระยะ มันสิ เออ เฮาโตเฮาเข้ามา
เออ
เน็กลงไปเลยขาเข่า เน็กลงไปเลย นั่นล่ะแทนมือ หมายถึงขาเข่าอะ
เออขาเขาเล็กจังค่ะ
นี่อะฝ่าตีน เอาขาเข่าเน็กลงไป
เออ ขาเขาเขาเล็ก
ใช่ อันนี้คือ save ไปในตัว save มือเราอะ คือท่าเมื่อกี้นี่ อ่า มันสิ มันสิเข้า balance กันเลย มันสิตรงเป๊ง
อืม
เราสามารถใส่ขาเข่าเราได้นะคะ กดฝ่าตีนเนี่ย
เออ เออก็กด
เออ ใช่ แล้วมือเราบัดนี้ สามารถมาทางพี่บัดนี้ อ่า ใส่แบบนี้ได้เลย หรือพับเข้ามาอีก คันเราบ่ถนัดพับเข้ามา พับเข้ามาอีกนิดนึง โอเค นี่ล่ะจ้ะ อ่า กดลงไปบัดนี้ ฝั่งนี้กดลงไป เราบ่ถิ่มเวลา แล้วมันก็จะได้
มาสอง
มันก็จะได้ เอ่อ น้ำหนักบักมากมากเลย ว่าถ้าเราเฮ็ด
มามา
ให้มันถูกวิธี
อืม
อ่า มันจั่งสิได้น้ำหนักดีมากแล้วมือให้ตรง
ค่อยค่อยค่อย ค่อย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 
มือนี่บ่จำเป็นก็ได้
เออ
ใช่ ให้มันได้เลย ไปบัดนี้ มันสิไหลลงไปบัดนี้ ขาเข่าปล่อยออกมา ชึบ พอแต่เสร็จฮอดพุงฮอดนี่แล้วแม่นบ่ เอามาบัดนี้พับเข้ามาเป็นเลขสี่ อ่า พับเข้ามาให้เป็นเลขสี่เลย จึ๊บ ท่าแรกโยกเยกนะคะ เออ เดิมละ ท่าแรกโยกเยกไปเลย ทำเหมือนกัน เฮ็ดคือกันกับขาแรกที่ ที่บอกไปเมื่อกี้นะ
เออเออ
โอเค อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่วงขานะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ จะเยอะกว่านี้เยอะมาก
เอ้ยลงเลยเลยเลยตัวลงเลย
ๆนะ
บ่ได้เอาตัวลงบ่ดิ
อ่า
มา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 
อ่าไปเลยทีนี้ประกบไปเลย ไม่ไม่ไม่
อืออืออือ
อาจารย์
ประกบคู่
พยายาม อ่า นั่นแหละค่ะ เอาแขนตรง ขาก็ขยับมาทางนี้ ถ้าไม่ถูก ถ้าไม่ถนัดก็พยายามโยก โยกตัวเอง อ่า พยายามเบี่ยงตัวเองนะ ใช่ มันจะได้น้ำหนักเยอะมาก น้ำหนักมาแต่ไสน้ำหนักมาแต่ตัวเฮานี่แหละ
มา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 
เออ
เดี๋ยวเขาก็สาน
นะคะ มือนี่ก็กดไว้นี่แหละ แต่มือนี่เอาลงมา นั่นแหละ อ่า มันก็จะได้ไล่ลงมาเลย ไล่ลงมาเลย ชึบ ไล่ลงมาเลยนะคะ มันสิได้สองข้าง เฮาสิบ่เสียเปรียบ บ่เสียเวลา เอาประกบคู่บัดนี้ ผีเสื้อสมุทรมาเลย ผีเสื้อ ผีเสื้อเอาขึ้นจากด้านบน ใช่ค่ะ ใช่ โอเค กดลงไปเลย อืม นั่นแหละค่ะ กดลงไปเลย ชื่อ กด เออ ผู้แห้งก็ได้ สามารถทำแรงได้ สามารถทำเบาได้นะจ๊ะ สำหรับจุดนี้ สำหรับอันนี้นะ กดลงไปเลย ผีเสื้อสมุทร อ่า ไปเลย ขึ้นมาบัดนี้ อ่า กดลงไปให้สุดบัดนี้ แล้วเราก็เอาออก เราก็นั่งลง เราสิได้ถีบ เราเริ่มขึ้นท่าแล้วบัดนี้ โอเค เอาจะเฝ้าสั้น <laughs> เอาถอยออกไป ถอยออกไป เอาขาออกไป ชึบ เรานั่งลงบัดนี้ นั่งลง แล้วก็จะได้ถีบ ชึบ ขางอ ให้เรางอไว้ขา
ค่ะโอ้โห
ชึบ อ่า ถีบไปนี่ ถีบคีบค่ะ ขาข้างล่างคีบไว้ค่ะ ขาข้างบนถีบค่ะ ถ้ามันไม่ถนัดไม่ได้นะ ต้องเอาขาเราลง
เด้
เฮาเพียงก่อไว้ไหม เฮาเพียงก่อไว้ เฮาก่อ
อืมขอขอตัวนี้ไว้
จ้า เฮาก่อไว้แล้วก็ถีบ เธอขยับมาอีก เธอขาสั่น เธอก็ต้องอยากขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาเออ
อืม
เธอถีบต้นขามาเลยจ้ะ
มาขาสั่น
ถีบต้นขามาเลย ไม่ไม่ ถ้าถีบเป็นสีบ่ได้เด้
อืม
ถีบต้นขาปุ๊บ อืม เอาให้มัน
ใส่แก่
ถูกต้อง ถ้าบ่ถือมันสิบ่ฮ้องตัว
เก็บเก็บเก็บ
อ่าเธอ
ขานี่สองขาเขาได้จับบ่นี่ขานี่ได้จับบ่
ขาข้างนี้ก็ยับมาจับมาพี่ก็ได้ช่วงนี้ก็ได้
เด้ อ๋อ
กอกอไต่เข่า กอไต่เข่าบ่
อ๋อ
บ่ กอ
โอ้ขอแต่เข้าเพิ่น
อ่า ใช่ ฉันว่าเธอนั่งบ่ถนัด
จั่งซี้
เพราะว่าข้างนั้นมันเป็นจั่งใดบุ
ฮะ
เออ เอา เธอนั่งให้ถนัดที่สุด ไม่เธอต้องนั่งเฉียงนะมันต้องยันยันเฉียง
เด้อ
เออ หรือไม่ก็เฮ็ดขาเราจั่งซี้
เออ
แล้วเธอสิถนัดบ่เออค่ะถ้าถนัดแล้วเราก็จะไม่ปวดถ้าท่านี้นะคะ
อืม
โอเค อ่าถีบนะคะอันนี้จะเป็นท่าเลยแหละขึ้นท่าเลยนี่ ถีบเอาฮอด ต้นขาพี่เลยแอบแอขาเขาเอิ้นว่าต้นขานี่บ่อง
อืมค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ใช่ อ่าคือเราสิถ้าบ่ถูกเราสิบ่เจ็บถ้าถูกเส้นน่ะมันสิเจ็บ นะคะไล่ขึ้นมาเหี้ยฮอดพี่เลยเหี้ย ยันยันให้มันถูกเดะบ่แม่นยันสูดเดะคัน
ๆบ่มันยัน
เบิ่งลักษณะแล้วมันเป็นยัน
อืมมัน
เด้
สูดเดะ
มันเอามันต้องเอาส่วนรอง
ขาข้างนี้เธอตั้งแบบนี้เลยนี่
เออ
ต้องเอาส่วนรองว่ามันยันแบบนั้น
เออ นะคะส่วนซ
อันนี้มันยัน
ัดเลย
ขามันสิหลุดอยู่
เด้
อืมเธอบ่ต้องไปอั่นตั้งขาเราขึ้นให้ขาเรานอนจั่งซี้
เรื่อย
เออ
เธอขาข้างนี้เธอคีบไว้อย่างเดียว นะคะ
ยันยัน
บ่ต้องดึงแรงเอาแบบ
ยันขาตรงๆ
เอาแบบให้เราจั่งซี้เออ
อืม
เอาเธอถนัดจั่งใดเอา อ่า โอเคเอาถีบถีบ